สัจจะของคุณจะช่วยแก้ปัญหาความเป็นทวิภาวะที่อยู่ภายในตัวคุณ ให้มีความเป็นอยู่ที่สอดคล้องกับใครที่คุณเป็นอยู่ อย่ามองหาแต่การยอมรับ แต่ให้มองไปที่การเปิดกว้างด้วย ส่งคำทักทายจากสภาวิหารแห่งรุ่งอรุณสีทอง พวกคุณกำลังจะให้กำเนิดโลกแห่งสันติภาพในมิติที่ 5 ซึ่งจะทำให้เกิดประสบการณ์ร่วมกันระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย กับพลังงานอันหลากหลายรูปแบบ ด้วยการสร้างบรรทัดฐานใหม่ เพื่อให้เป็นไปตามแบบแผนที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน อันจะก่อให้เกิดความหลากหลายขึ้นกับโลก ทำให้ศักยภาพแห่งแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในร่างมนุษย์ได้ปรากฏกับพวกคุณด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้น สัมพันธภาพนี้จะเกิดขึ้นในวงกว้างกับบรรดาผู้ที่สามารถผสมผสานกับการสั่นสะเทือนแบบนี้ได้อีกด้วย แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกคุณในวันนี้ ส่วนพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกนำเสนอมาให้นั่นคือ มุมมองอันสดใส ที่พวกคุณสามารถทำให้พลังงานนี้ขยายตัวออกไปอย่างมีศักยภาพ เพราะมันจะไปจุดชนวนการจัดการที่สอดคล้องกันภายในตัวคุณขึ้นมา ที่จะทำให้พวกคุณมองเห็นทัศนียภาพในแบบใหม่นี้ได้จากความรู้แบบองค์รวม พวกเราขอให้พรแก่พวกคุณ ขอขอบคุณสำหรับการเปิดรับพลังงานนี้ พวกเรารู้ว่าพวกคุณกำลังมองออกอย่างชัดเจน ขอบคุณสำหรับในเรื่องนั้น พวกเรารู้ว่าพวกคุณได้วางรากฐานไว้แล้ว ขอบคุณสำหรับในเรื่องนี้ พวกเรารู้ว่าพวกคุณกำลังจำได้ถึงความกล้าหาญเยี่ยงนกอินทรีในการนำทุกอย่างที่คุณเป็นออกมาสู่มุมมองในแบบมนุษย์ ให้สอดรับกับพื้นฐานธรรมชาติอันลึกล้ำ ที่เชื่อว่าพวกคุณมีศักยภาพนี้อย่างมหาศาล ด้วยความเรียบง่ายในสิ่งที่คุณเป็น นั่นคือคลื่นความถี่ที่เข้ากันกับโลกแห่งสันติภาพในมิติที่ 5 ที่เกิดขึ้น ซึ่งได้ทำให้พวกคุณยินยอมให้สิ่งนั้นเข้ามาและออกไปจากชีวิตของพวกคุณ เพราะพวกคุณล้วนเกี่ยวพันอยู่กับตัวพวกคุณเอง ดังนั้นจงประกาศและแสดงตนว่าพวกคุณดำรงอยู่ที่นี่ จงเป็นหนทางแห่งแสงสว่างรอบๆตัวพวกคุณไปสู่คนอื่นๆที่อยู่ที่นี่ เพื่อให้เกิดการพบปะซึ่งกันและกัน พวกคุณบางคนอาจตระหนักรู้ได้มากขึ้นในแง่มุมต่างๆขององค์รวมอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่กำลังอุบัติขึ้น ได้นำความเข้าใจที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนมาสู่เกมแห่งการสร้างสรรค์ ฉะนั้นอย่ามองหาแต่การยอมรับ แต่ให้มองไปที่การเปิดกว้างด้วย พวกเรารู้ว่าพวกคุณกำลังอ้างสิทธิ์ในสิ่งที่พวกคุณรู้ และสิ่งที่พวกคุณเชื่อมั่นในตัวของพวกคุณเองได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้คือการปูพื้นฐานในการทำให้ผู้อื่นเปิดกว้างมาสู่พวกคุณได้ ทำให้พวกคุณเปิดกว้างไปสู่ผู้อื่นได้เช่นกัน การเพิ่มพูนความเบิกบานให้กับชีวิต คือพลังงานแห่งความสุขอันล้นพ้น ที่มันจะไปกระตุ้นวิสัยทัศน์ที่มาจากหัวใจของพวกคุณได้ถูกเนรมิตขึ้น เพื่อเป็นการแสดงออกถึงข้อมูลทั้งหมดที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลที่กำลังแผ่ขยายขึ้น ดังนั้นจงมีความเบิกบานในทุกๆปัจจุบันขณะ เพราะอารมณ์อันเบิกบานและความสุขสงบจะดึงดูดให้คนทั้งหลายเข้ามาที่นี่มาพบกับพวกคุณ สัมพันธภาพระหว่างมิติต่างๆทั้งหลายบนโลกและเอกภพนั้น จะมีส่วนทำให้การดำรงอยู่ดูเป็นธรรมดามากยิ่งขึ้น จะเป็นการดำรงอยู่ในรูปแบบของความเป็นมนุษย์ที่ไหลลื่นยิ่งขึ้น มีก้าวย่างที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง การจำได้หมายรู้และการยอมรับจะโปร่งใสและเปิดกว้างยิ่งขึ้น ทำให้พวกคุณได้พบว่า พวกคุณกำลังพูดถึงสัจจะของพวกคุณเอง ไม่เพียงแต่อยู่ในหมู่ของผู้ที่ตื่นแล้วเท่านั้น แต่พวกคุณกำลังได้แก้ปัญหาความเป็นทวิภาวะที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณด้วย เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่สอดคล้องกับใครที่พวกคุณเป็นอยู่ โดยที่พวกคุณจะมีอิสรภาพในการเคลื่อนไหวในทุกๆย่างก้าว ความโปร่งใสที่พวกคุณจะทำให้พวกคุณกลายเป็นแสงสว่าง พวกคุณจะรู้สึกถึงการเปิดกว้างที่ไม่มีที่สิ้นสุด สัมผัสผู้อื่นด้วยความจริงใจที่เต็มไปด้วยความงดงามอย่างแท้จริง ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงความไร้เดียงสาอันน่าทึ่งของคุณเท่านั้นเอง พวกคุณจะยังคงแบ่งปันพื้นฐานของประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันเหล่านี้ให้กับทุกๆคน ซึ่งจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่พลังงานในแบบใหม่ พวกคุณและเมล็ดพันธุ์พลังงานที่ถูกบ่มเพาะขึ้นของพวกคุณจะทำงานร่วมกับร่างแสงของผู้อื่น ดังนั้นบรรดาผู้ที่พวกคุณพบเจอมีขอบข่ายพลังงานที่สามารถเข้าถึงที่สูงกว่าค่าที่คุณตั้งไว้ การเผชิญหน้ากับผู้ที่อยู่ในความสอดคล้องกันนี้ จะทำให้พลังงานอันมากมายถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะการปรากฏตัวขึ้นของพวกคุณเป็นส่วนประกอบในการเปิดทางเข้าสู่คุณลักษณะต่างๆที่แฝงอยู่ทั้งหมด ที่มันผสมปนเปกันอยู่ในพลังงานทิพย์ที่กำลังกระตุ้นและจุดชนวนในการตอบรับกับคลื่นแม่เหล็ก เพื่อนำความเบิกบานมาให้แก่พวกคุณ ซึ่งทำให้พวกคุณพบว่าเมื่อเริ่มมีคำถามจากผู้ใด การตอบสนองกับคำถามเหล่านั้นของพวกคุณได้เปลี่ยนไปในทิศทางใหม่แล้ว เช่น โดยการฟังอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้น พูดน้อยลง โดยการตอบรับกับสัมผัสภายในต่างๆของพวกเขาได้ โดยการมอบรอยยิ้มให้แก่พวกเขาอย่างมากมาย โดยมอบความรักที่มากล้นให้แก่พวกเขา เชื่ออย่างหมดใจกับการตัดสินใจในทางเลือกอันสมบูรณ์แบบของพวกเขา ซึ่งการทำเช่นนี้ของพวกคุณ จะทำให้เกิดการเยียวยาอย่างมากมายเกิดขึ้นได้ ทุกปัญหาจะถูกขจัดปัดเป่าให้ผ่านพ้นไปได้ ด้วยความรักและแสงสว่างอันบริสุทธิ์ ที่ผ่านความซื่อสัตย์และจริยธรรม ด้วยการเพิ่มพูนความสุขให้กับตัวพวกคุณเอง ด้วยการทำตามสิ่งที่พวกคุณมีความสุข และด้วยการมอบรอยยิ้มอันอบอุ่น ให้เป็นเครื่องเปิดทางแก่พลังงาน ให้สามารถติดต่อถึงกันได้ ซึ่งนั่นคือความหมายของความกรุณาปราณี จงยอมรับที่จะหันกลับเข้าสู่ภูมิปัญญาในด้านใน จงดำรงตนเป็นกระจกเงาส่องความรัก จงจดจ่อในหน้าที่การงาน จงยินยอมให้ตนเองถูกเห็น ยินยอมให้ตนเองได้เห็น ให้ดวงตาของพวกคุณสุขใสดั่งรุ่งอรุณแห่งวันใหม่ในทุกๆวัน จงปลดปล่อยสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ผ่านมาเมื่อครั้งเก่าก่อน เพราะนี่คือการเรียนการสอนของวิหารแห่งรุ่งอรุณสีทอง ที่มีการเริ่มต้นใหม่อันไม่สิ้นสุด จงยอมรับให้สัจจะอันศักดิ์สิทธิ์ได้เผยต่อพวกคุณ จงยินยอมให้ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ก้าวเข้าไปสู่พลังงานของพวกคุณ ให้เต็มเปี่ยมมากและมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน เชื้อเชิญจิตวิญญาณสู่ด้านใน จงเลือกคนที่พวกคุณอยากจะเป็นในกระบวนทัศน์แบบใหม่ ของเสรีภาพอันไม่จำกัดที่ปลายทาง สิ้นสุดที่ความผาสุก จงจดจ่ออยู่ภายใน และยอมรับว่าพวกคุณคือมนุษย์กลุ่มแรกที่อยู่ในมิติที่ 5 บนโลกแห่งสันติภาพที่เป็นในมิติที่ 3 แห่งนี้ ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่สมบูรณ์แบบ จงออกสำรวจและค้นหา พูดคุยกับพวกเรา ร่วมแบ่งปันกับผู้อื่น มาเป็นไกด์เดินทางของพวกเราในฐานะที่เป็นชนพื้นเมืองรุ่นใหม่ จงอย่าประหลาดใจหากพวกคุณพบว่าผู้คนเหล่านั้นได้อยู่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จงปล่อยให้การเริ่มต้นแห่งพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตของพวกคุณ มาพร้อมกับมหาเทพมิคาเอล และสภาวิหารแห่งรุ่งอรุณสีทอง พวกเรามาพูดคุยกับพวกคุณในฐานะของความเป็นหนึ่งเดียวกัน หากคุณใส่ใจต่อคำแนะนำของจิตวิญญาณตัวเอง คุณจะสามารถเดินตามแสงสว่างที่เป็นดั่งลูกศรนำทางขนาดใหญ่ที่กระพริบอยู่นั้นได้อย่างแน่นอน ความจำเป็นที่ต้องหลงลืมในพันธสัญญาทางจิตวิญญาณ มีคำถามว่า เมื่อพวกเราต่างมีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ ดังนั้นหากพวกเราไม่สามารถจดจำพันธสัญญานั้นได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม แต่เมื่อใดที่พวกเรารู้ว่าภารกิจของพวกเราคืออะไรแล้ว ชีวิตของพวกเราก็น่าจะง่ายขึ้นอีกมาก เพราะคงไม่มีใครทำผิดอีก และไม่ต้องมาเสียเวลาหลายภพชาติในการพยายามแก้ไขพวกมัน คำตอบว่า หากพวกคุณจดจำพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของพวกคุณได้ทั้งหมดแล้ว พวกคุณจะลงมาเกิดในร่างมนุษย์นี้ทำไมกัน เพราะถ้าพวกคุณได้ลงมาเกิดเพียงเพื่อทำตามสิ่งที่พวกคุณตั้งใจลงมาทำตั้งแต่แรกเท่านั้น และยังรู้อีกว่าสิ่งที่จะต้องเผชิญทั้งหมดในชีวิตมันคืออะไร จะดำเนินไปอย่างไรแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไรต่อพัฒนาการด้านจิตวิญญาณ มันจะมีประโยชน์อะไรต่อการนำกฎจักรวาลไปใช้ มันจะมีประโยชน์อะไรกับทางเลือกอิสระที่มีให้ การหลงลืมพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่พวกคุณได้เลือก รวมถึงจำไม่ได้ในรายละเอียดของสิ่งที่จำเป็นพื้นฐานและผู้แสดงหลักๆทั้งหมด ที่ได้ระบุไว้ว่าจะมาร่วมแสดงบทบาทต่างๆในชีวิตของพวกคุณนั้น ก็เพื่อเติมเต็มประสบการณ์ในส่วนที่ขาดหายไปของพวกคุณเอง ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องจมอยู่ในทะเลแห่งความสับสนไปตลอดชีวิต เพราะหากใครก็ตามที่รู้จักเอาใจใส่ต่อคำแนะนำของจิตวิญญาณของตัวเอง ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ไม่ผิดพลาด และเป็นดั่งลูกศรที่นำทางขนาดใหญ่ที่กำลังกระพริบอยู่ได้ พวกเขาก็จะสามารถเดินตามแสงสว่างที่กระพริบนำทางอยู่นั้น ซึ่งมันจะมาในรูปแบบของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แรงบันดาลใจ สัญชาตญาณและอื่นๆ อีกทั้งพวกเขาก็จะยังสามารถตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ และสอดคล้องกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของตัวเองได้อีกด้วย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า พวกคุณไม่สามารถใช้ทางเลือกอิสระในการเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปได้หรอกนะ เพราะเมื่อโอกาสแห่งการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณเปิดขึ้น พันธสัญญาทางจิตวิญญาณ ซึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่แน่นอนตายตัว ก็จะสามารถยืดหยุ่น เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์อื่นๆที่แตกต่างออกไป สามารถทำให้การเรียนรู้ประสบการณ์นั้นๆได้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วการเรียนรู้นั้นก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นการจดจำได้ในสิ่งที่จิตวิญญาณของพวกคุณรู้อยู่แล้วเท่านั้นเอง การเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณมันจะเป็นบทเป็นตอน เพื่อการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่มีการดำเนินสู่ทอดต่อๆกันไปภพชาติแล้วภพชาติเล่า ซึ่งแต่ละพันธสัญญาก็ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณให้มากขึ้นเรื่อยๆ การตระหนักรู้ถึงภารกิจ ซึ่งหมายถึงวัตถุประสงค์หลักเบื้องต้นของการลงมาเกิดของแต่ละจิตวิญญาณ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บได้ เพราะมันคือความสำเร็จครั้งสำคัญที่สื่อถึงการบรรลุวัตถุประสงค์ ดังนั้นจึงไม่มีภพชาติไหนเลยที่เกิดมาแล้วเสียเปล่า ดังนั้นสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าความผิดพลาดที่นำพาคุณไปสู่สถานการณ์ที่ยากยิ่งต่อการจัดการนั้น ก็ไม่ใช่ขยะหรือของเสียแต่อย่างใดเลย หากพวกคุณรู้จักเรียนรู้จากมัน ยิ่งกว่านั้นมันอาจเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของพวกคุณเองก็ได้ ในทุกๆภพชาติก็ไม่ใช่จะราบรื่นได้ทั้งหมด เพราะมันจะทำให้ไม่เกิดพัฒนาการด้านจิตวิญญาณของพวกคุณเองก็ได้ ในทุกๆภพชาติก็ไม่ใช่จะราบรื่นทั้งหมด เพราะมันจะทำให้ไม่เกิดพัฒนาการด้านจิตวิญญาณและวิวัฒนาการ มีความจำเป็นที่จะต้องมีความสมดุล และได้มาซึ่งความสมดุลก็จำเป็นจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด พอๆกับการยินดีปรีดากับสถานการณ์ที่ชื่นชอบ ส่วนการเวียนว่ายตายเกิดก็จะช่วยให้มีความเป็นไปได้ มีความน่าจะเป็นมากมายเกิดขึ้น ไม่มีสิ่งที่แน่นอนตายตัวใดๆเลยที่จะสามารถเข้ามาขัดขวางการเลือกของพวกคุณได้ เพราะการเลือกเหล่านั้นจะทำให้แต่ละภพชาติกลายเป็นการผจญภัยแห่งการเรียนรู้ ที่มีความพิเศษเฉพาะตัวของใครของมัน พระผู้เป็นเจ้าได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างสั้นๆ ตอนที่มีคำถามว่าทำไมมนุษย์จึงไม่สามารถรู้ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตวิญญาณของตนเองรู้ ซึ่งท่านได้ตอบว่า ถ้าหากมนุษย์ทุกๆคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่งทั้งหมดแล้ว ถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง หรือถ้าไม่จำเป็นต้องมีความต้องการเป็นของตัวเอง หรือไม่จำเป็นต้องมีพฤติกรรมเป็นของตัวเองแล้ว มันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ หากเมื่อได้เกิดแล้วต่างก็แค่มุ่งหน้าไปสู่จุดจบ ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นอย่างรวดเร็วเท่านั้น ทิ้งให้ชีวิตทุกๆชีวิตอยู่ในทุกๆกาลเวลาที่ดำรงอยู่ภายในความเป็นพระเจ้าในสภาวะเหมือนกับตอนที่อยู่ที่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น มันจะมีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายได้อย่างไร และมันจะมีอะไรให้เรียนรู้กันอีกล่ะนี่ ด้วยความรักที่พวกเรามีต่อพวกคุณทุกๆคน เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ